สวัสดีค่ะ กลับพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแพตตี้และอาจารย์โบบิในรายการ ISOPTIK Eyecare ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดคุยถึงแว่นลินเบิร์กกันไปแล้วนะคะ อาทิตย์นี้เนี่ยแพตตี้ได้ยินมาว่าที่ ISOPTIK เนี่ยมีระบบเจาะเลนส์นะคะ ที่เป็นแบบดิจิตอล3มิติที่ดีที่สุดในโลกเลย อยากให้อาจารย์โมบิช่วยพูดหน่อยค่ะ
ระบบการเจาะ เลนส์แว่นตาของ ISOPTIK เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยประสบการณ์ในการทำแว่น
ค่ะ
progressive
ค่ะ
มาประมาณ 30,000 คู่เนี่ยเราพบว่าปัญหาส่วนใหญ่ของแว่นตา progressive ที่ทำออกมาแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้โดยเฉพาะบนกรอบเจาะเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เกิดจากว่าไม่สามารถควบคุมมุมของการเจาะให้ได้แม่นยำ
ค่ะ อื
นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมมุมก้มเงยไม่สามารถควบคุม
ม
ความโค้งของแว่นบริเวณส่วนหน้าเนี่ยให้มันได้ตามที่เลนส์
ค่ะ
progressive คู่นั้นถูกออกแบบมาทำให้เวลาใส่ทำให้ปรับตัวยากมุมมองแคบและใส่ไม่สบายปวดหัวสุดท้ายก็ต้องทิ้งมีแว่นกรอบเจาะจำนวนมากในแต่ละปีที่ว่าเกิดจากว่ารูเจาะไม่พอดีเจาะแล้วเนี่ยรูเจาะใหญ่ไปนะฮะก็จะทำให้หลวมถ้าเกิดรูเจาะเล็กไปถ้าประกอบถ้าฝืนเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้แตกร้าว
อืม ค่ะ อืม แล้วแบบนี้เนี่ยไม่ทราบว่าทาง ISOPTIK เนี่ยจะช่วยแก้ไขยังไงได้บ้างคะ
เราสามารถใช้ระบบดิจิตอล3มิติมาคำนวณมุมเจาะนะฮะโดยการใช้ระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถที่จะแก้ไขเรื่องความผิดพลาดของมนุษย์ได้เนื่องจากระบบการเจาะด้วยระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเจาะได้ละเอียดถึง 0.01 มิลลิเมตร
อ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับองศาการเจาะได้ที่
ืม
step ประมาณ 0.01 องศา
โห ค่ะ
รวมถึงสามารถที่จะเอาชนะขีดจำกัดของการฝนแบบทั่วไป ด้วยการสร้างรูปร่างการฝนแบบอิสระนะครับด้วยระบบ
อืม
คอมพิวเตอร์3มิติ
ค่ะ
นะครับผมจะให้ดูตัวอย่างงานเจาะ เบื้องต้นนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นงานแบบ
ค่ะ
crystal cut นะฮะด้านบนนะฮะซึ่งเราสามารถที่จะทำ
อื ม ตรงนี้
ครับผมทำสไลด์ด้านบนได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราเป็นที่เดียวในเมืองไทยที่ทำได้
แบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแบบ crystal cut
แบบ crystal cut ฮะสามารถเลือกได้ว่าจะทำเฉพาะส่วนบนหรือส่วนล่างหรือทำ
ค่ะ อืม ทั้งหมดเลยก็ได้
ทั้งหมดเลย ใช่ครับทำได้นะครับผมจะให้ดูอันนี้นะครับตัวนี้เป็น Lindbergh Platinum นะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ตัวเฟรมทำจากแพลตินัม23 กะรัตนะครับ 90% นะครับที่เป็นของลูกค้าสั่งเอาไว้
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเขาเป็นคนที่ชื่นชอบแบทแมนมากก็เลยนี่เป็น Lindbergh Platinum แบทแมน
อืมก็คือเป็นชื่อตามที่
นะครับ
คืออันนี้เขามาให้ดีไซน์ให้ใช่ไหมดีไซน์คัดให้
เขาออกแบบมาเองเลยครับ
อืมค่ะ
นะครับแล้วมาให้เราช่วยแก้แบบแล้วก็ทำจนโอเคลงตัวมาเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ลองใส่ดูสักครั้งสิครับมีอันเดียวในโลกนะครับ
<laughs> ค่ะ นี่
นี่คือตัวอย่างนะครับสามารถที่จะทำให้เล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้แล้วก็เพิ่ม detail เพิ่มรายละเอียดนะครับสีเลนส์สามารถเลือกได้อย่างอิสระ
อืม แบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าใครที่อยากจะมีดีไซน์เก๋ๆแบบไหนเนี่ยก็สามารถเอาแบบมาให้ที่ ISOPTIK เนี่ยตัดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราสามารถที่จะทำแบบตามที่ผู้ใช้ต้องการ
อืม ค่ะ
สามารถที่จะทำให้ขนาดด้านข้างกว้างขึ้นหรือแคบลงส่วนบนจะเพิ่มด้านบนเพิ่มด้านล่างเป็นอิสระนะครับแล้วก็จุดเจาะเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนให้สูงหรือต่ำนะครับได้4จุดก็คือบริเวณจมูกแล้วก็บริเวณตัวยึดด้านขาตรงนี้นะฮะ
อื ม อืม ค่ะ
เลือกได้อิสระที่ step ละ 0.01 มิลลิเมตร นะครับเนื่องจากจมูกกับระดับจมูกกับใบหูของแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืมค่ะ ค่ะ
ดังนั้นที่ ISOPTIK เรามีวิธีคำนวณว่าจะต้องเจาะให้มันห่างกันเท่าไหร่จะได้แว่นที่ใส่สบายที่สุดครับ
อืมค่ะแล้วเห็นบอกว่าสามารถเจาะเข้าไปที่เลนส์ได้เลยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับระบบการเจาะเลนส์ของ
อืม
ISOPTIK ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะสลักเจาะคำว่า I love you หรือสลักชื่อแฟนคุณหรือคนที่คุณรักนะฮะ
อืม ค่ะ
หรือคุณจะบอกรักแฟนคุณว่า I love Pat ตรงนี้ฮะครับคุณสลักได้เลยนะฮะแล้วคุณก็ไปหาคุณแพทนะจีบคุณแพทในจีบด้วยแว่นเลยใส่แว่นไปหาคุณแพทเลย
<laughs> อืม <laughs> อืมค่ะแบบนี้นะคะก็เรียกได้ว่าใครที่อยากมีดีไซน์ทัชที่เก๋แล้วก็ไม่เหมือนใครเนี่ยก็ต้องแวะมาที่
นะครับ
ISOPTIK เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะและใครที่อยากจะมีแว่นดีไซน์เก๋ๆแบบนี้อย่างแพตตี้นะคะก็ต้องแวะมาที่นี่ที่เดียวที่ ISOPTIK ค่ะสำหรับวันนี้แพตตี้และอาจารย์โบบีต้องลาไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ครั้งหน้ากับ ISOPTIK Eyecare สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ